สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาลองดูแนวข้อสอบที่เป็นการจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพนะคะ สังเกตได้เนาะวันนี้ทั้งหมดจะเป็นรูปคำนามบวก입니다หมดเลยนะคะ 입니다ตัวนี้ก็คือคำนาม이다เป็นหรือคือนั่นแหละบวกกับ grammar ที่ชื่อว่า핍니다นะคะเขาผันให้มันค่อนข้างที่จะเป็นทางการมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดวันนี้จะเป็น grammar คืออะไรคืออะไรหมดเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อ สี่สิบเอ็ด เนาะ รูปภาพนี้นะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อนชื้นนะคะเราอาจจะไม่ค่อยต้องใช้เครื่องนี้นอกจากว่าคนที่ทำงานในห้องแอร์ก็อาจจะเคยเห็นบ้างนะคะ เกาหลีหรือว่าประเทศหนาวๆหลายๆประเทศเนี่ยหน้าหนาวของเขาจะค่อนข้างเป็นหนาวที่มันแห้งนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยถ้าเขาอยู่ในบ้านอาจจะทำให้แบบผิวมันแห้งมันแตกหรือมันคันได้นะคะบางคนก็หนาวแห้งมากๆอาจจะเลือดกำเดาไหลอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเขาจะต้องมีเครื่องที่ช่วยเพิ่มความชื้นให้กับอากาศนะคะซึ่งเครื่องนั้นเรียกว่าคาสึกีนะคำว่าคาตัวนี้แปลว่าเพิ่มนะคะพวกนี้เป็นฮันจาตัวจีนเนาะบวกกับสึบที่มาจากสึบโตที่แปลว่าความชื้นนะคะบวกกับพวกคีคีกีคีเกพวกนี้แปลว่าเครื่องนะคะเพราะฉะนั้นนะ เครื่องเพิ่มความชื้นนะคะตอบข้อสองเนาะมาดูข้ออื่นนะคะข้อหนึ่งแนงจังโกแปลว่าตู้เย็น ข้อสองนะคะเซทากีตัวนี้นะแปลว่าเครื่องซักผ้านะคะคำว่าซักผ้าเราเคยเรียนไปแล้วเนาะ มาจากเซทัคคาดาหรือใช้คำว่าปัลแลฮาดาก็ได้นะคะพวกนี้แปลว่าซักผ้า เซทากีกีแปลว่าเครื่องถูกไหมเซทากีก็จะแปลว่าเครื่องซักผ้า ข้อที่สี่นะคะอนโดเกคำว่าอนโดแปลว่าอุณหภูมิ บวกกับ เค ที่มาจากเคซันหมายถึงการคำนวณสิ่งที่เราใช้ในการคำนวณอุณหภูมิก็คือปลอดวัดอุณหภูมินั่นเองนะคะ ถ้าเราจะพูดถึงปลอดวัดไข้นะเราต้องรู้จักคำว่าอุณหภูมิของร่างกายก่อนนะคะคำว่าร่างกายเรียกว่าชินเช บวกกับอุณหภูมิอนโดเราก็จะได้คำว่าเชอน ถ้าเราจะพูดถึงปลอดวัดอุณหภูมิแล้วก็คำว่า เค จากเคซันเข้ามาใส่นะคะเราก็จะได้คำว่าเชอนเกแปลว่าปลอดวัดไข้ ต้องใช้วัดไข้นะเพราะสิ่งนี้ใช้วัดอุณหภูมิของร่างกายนะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่ข้อ สี่สิบสอง นะคะข้อ สี่สิบสอง คือกระจกเนาะกระจกสองหน้าเนี่ยเรียกว่าคออุลคำนี้เป็นคำที่หลายคนมักจะสับสนกับคำศัพท์อื่นๆนะคะคำว่าคออุลคือกระจกนะ คำว่าคาอุลคือฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็คำว่าคออุลคือฤดูหนาว แถมฤดูอื่นๆให้ด้วยนะคะพรมคือฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็คำว่ายอรึมคือฤดูร้อน แต่ว่าคำสองคำนี้คนจะไม่ค่อยสับสนเท่าไหร่เนาะ จำไว้นะคำว่าคออุลคือกระจก คาอึลฤดูใบไม้ร่วง คยออุลฤดูหนาว คราวนี้มาดูศัพท์คำอื่นกันนะคะ คงแปลว่าลูกบอล คาวีแปลว่ากรรไกร ข้อสี่ อันกยองหมายถึงแว่นตานะคะ มาดูข้อสี่สิบสามกันนะ คำว่าโคมูนะคะหมายถึงยาง มาดูกันนะ อันนี้เป็นรูปอะไรนะคะ อันนี้เป็นรูปถุงมือยาง ถูกไหมเราต้องหาคำว่าถุงมือบวกกับยาง เราได้และโคมูแปลว่ายาง คำว่าถุงมือเรียกว่าชังกับ อันนี้ก็เป็นคำที่หลายคนสับสนบ่อยนะคะ ถุงมือ เรียกว่าชังกับ กระเป๋าสตางค์ เรียกว่า ชีกับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาคำว่าโคมูชังกับ ตอบข้อสามนะคะ โคมูชังกับนะ ข้อหนึ่งซูเซมีหมายถึงฟองน้ำนะคะ ข้อสองโคมูชังฮวาชังฮวาหมายถึงรองเท้าบูทก็เป็นรองเท้าบูทที่ทำจากยางนะ ข้อสี่นะคะโคมูชิวแกชิวแกแปลว่ายางลบมันมาจากกริยาที่ชื่อว่าชิวดาแปลว่าลบนะคะ เพราะฉะนั้นโคมูชิวแกหรือปกติเขาเรียกชิวแกเฉยๆก็ได้นะคะ เพราะยางลบมันทำมาจากยางอยู่แล้วเนาะ มาดูข้อสี่สิบสี่นะคะ อันนี้นะคะบัตร T-Money นะ ซึ่งเป็นบัตรเหมือน Rabbit บี ที เอส ของเราอะนะคะ มันเป็นบัตรที่เขาใช้ในการแบบขึ้นรถเมล์ก็ได้นะคะ ขึ้นรถไฟใต้ดินเชียร์ชอลก็ได้เนาะ เป็นบัตรที่ใช้ในการเดินทางนะคะ เรียกว่าเคียวทงคาร์ดเคียวทงหมายถึงการจราจรนะคะ คาร์ดก็คือการ์ดบัตรนั่นแหละนะคะ บัตรที่เราใช้ในการจราจรนะคะ คนเกาหลีเรียกว่าบัตร T-Money เนาะ มาดูข้ออื่นนะคะ หนึ่ง ยอกวอนหมายถึงพาสปอร์ตข้อสอง ชินบุนจึงนะคะ หมายถึงบัตร ไอ ดี บัตรที่ใช้แสดงตัวตนนะคะ ของคนเกาหลีหลักๆนะคะ เวลาเวลาแบบตำรวจเรียกเช็คขอชินบุนจึงอะนะคะ บัตรที่แสดง ไอ ดี นะ จะให้สองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือบัตรประชาชน บัตรประชาชนของคนเกาหลีเรียกว่าชูมินทึงหนกจึง บัตรที่สองนะคะ จะใช้บัตรใบขับขี่ ใบขับขี่เรียกว่าอุนจอนเมียนฮอจึง แต่ถ้าเราเป็นคนต่างชาติเราสามารถใช้ยอกวอนนะคะ พาสปอร์ตแทนชินบุนจึงบัตรที่ใช้แสดงตัวตนก็ได้เนาะ ข้อที่สาม ชินยงคาดก็คือบัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ข้อสี่สิบห้านะคะ ข้อสุดท้ายเนาะ คำนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปที่ใช้แบบหูฟังที่ปิดเวลาที่เราอยู่ในที่ที่มันเสียงดังมากๆ เช่นเราทำงานก่อสร้างหรือเราทำงานโรงงานที่เสียงดังมากๆนะคะ เขาจะเรียกว่าควีท็อปแก ควีแปลว่าหู ท็อปตาแปลว่าครอบคลุมนะคะ แคหมายถึงสิ่งอัน สิ่งที่เราใช้ครอบหูนะคะ ก็จะเรียกว่าควีท็อปแก ข้อสองนะคะ อันจอนโมคำว่าอันจอนหมายถึงปลอดภัยนิรภัย โมนะคะ ตัวนี้คือหมวกเนาะ เพราะฉะนั้นอันจอนโม โมตัวนี้มาจากโมจาที่แปลว่าหมวกก็คือหมวกนิรภัยนั่นเอง เช่น คนทำงานก่อสร้างพวกวิศวกรจะใส่หมวกขาวๆเหลืองๆนะคะ เวลาเวลาเข้าไปในไซต์ทำงาน ข้อที่สามนะคะ อันจอนฮวา อันจอนหมายถึงความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ ฮวาตัวนี้รากศัพท์ภาษาจีนคือรองเท้านะ หลายคนอาจจะเคยเห็นจากคำว่าอุนดงฮวา อุนดงคือกีฬาการออกกำลังกาย อุนดงฮวาก็จะเป็นรองเท้ากีฬารองเท้าพละอย่างเงี้ยนะคะ อันจอนฮวาก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้ในการป้องกันอาจจะเป็นเราทำงานในโรงงานที่มีสารเคมีก็จะเป็นรองเท้าที่ใช้แบบป้องกันแบบไม่ให้เกิดสารเคมีเข้ามาในตัวเราอะนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ข้อที่สี่กันนะคะ โพอันกยองคำว่าโพตัวนี้นะคะมาจากโพโฮที่แปลว่าปกป้องป้องกันอย่างเงี้ยนะคะ อันกยองหมายถึงแว่นตา เพราะฉะนั้นโพอันกยองก็คือจะเป็นแว่นตา safety ที่เราใช้ป้องกันไม่ให้สารเคมีหรือแสงหรือฝุ่นเข้าตาเรานะคะ อาจจะเป็นอย่างเช่นเราทำงานในแลบอย่างเงี้ยป้องกันไม่ให้สารเคมีมันระเหยเข้ามาในตาเราอาจจะทำให้เราแสบตาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทำงานในที่มีฝุ่นมีควันเยอะๆก็สามารถใส่โพอันกยองไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในตาเราได้นะคะ